เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้น ขออนุญาตเพิ่มเสียง ดังยังเพลงดังยัง เดี๋ยว เชี่ย ผมจะไม่ stop นะ เราค่อยมาดู react ใหม่ทีหลัง
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา แต่คำว่าแก๊งมันยังต้องเดินต่อไปดูไว้ respect ได้กับผู้คนที่เริ่มมา
เชี่ยขนลุกว่ะ
และก็กับผู้คนที่ออกไป แต่ว่ารู้อะไรไหมว่าฟืนเก่ามันสามารถจะก่อไฟ ส่งทอดไม่ต่อให้เราสู้กันต่อไป โลกยังหมุนวน ต้นไม้ยังผลัดใบมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ต้องมีภพและจากไป ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยแบกชื่อไว้ที่แผ่นหลัง ที่ยอมอดทนสู้จนไม่กลัวตาย ยินดีที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมแบกฝัน แต่ที่ยังอยู่มันก็คือชื่ออยู่ที่ตัวนาย ไฟที่มึงจุดจะไม่มอดจะไม่วาย อะไรที่ไม่ชัวร์จะไม่เสี่ยงจะไม่ทาย
เชี่ยขนลุก
แต่มีสิ่งหนึ่งกูจะทำให้มันถูกถึงแม้ตัวมึงไม่อยู่แต่ว่าแก๊งจะไม่เรียกรวมดูไว้มากอดคอร้อมวงหนึ่งเดียวใจเดียวพวกกูไม่ร้อนรนชะตาชีวิตจะดับหรืออยู่ท่ามกลางวงล้อมจงเตรียมใจจงพร้อมจะกี่ดูภาษากูพร้อมสู้พร้อมชนนี่แหละคือแก๊งกู DW ก็นี่แหละคือแก๊งกูสวมสูทขาวก็นี่แหละคือแก๊งกูศักดิ์ศรีมาของมึงอย่าเอามาเทียบกับแก๊งกูตีแม่งให้ตายกดแม่งให้ไม่พร้อมกระทืบแม่งให้จมอุ้มแม่งให้เออพร้อมเอาของแม่งให้หายพวกมึงก็อย่าบอกว่าพวกกูไม่ใช่คน
เฟรมจะนิ่งว่าเพื่อน
พวกกูเฮียกันถูกคนกูไม่ใช่โจรกลับใจทำให้พวกมึงถูกลงซะยิ่งก็โดนกับ
นี่ใครวะน้องมาโก้เหรอ
เฟรมอยู่เปล่า
ไฟสติกระทืบลงถ้าพวกมึงสมหลับไปก็นี่แหละก็หนึ่งเหตุผลที่พวกกูทนหลักชัย
เออดูมีอยู่ดูใช่ไหม
เชี่ยนี่เล่าแบบไทม์ไลน์แบบแต่ก่อนจนมาถึงตอนปัจจุบันบอกว่า เอ้ยสมัยนี้ยังมีพี่แรปอยู่เลยพี่แรปยังอยู่ในดูไว้อยู่เลยอันนี้
บนทางที่มันสูงชันคำพูดมากมายที่มันยังลายล้อมดูไว้มันจะไม่สูญพันธุ์ถ้าพวกเรารวมกายและก็ใจพร้อมกัดฟันต่อสู้กันมาตั้งหลายปีหกล้มคุกคานกันมาตั้งหลายทีขอบคุณทุกคนและทุกลมหายใจขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยหายไป
ใครเมียวเหรอเมียวร้องเพลงเหรอ <laughs> ใช่เมื่อกี้สมิธ แล้วก็เมียว อ๋อค่อยๆหายไปทีละคน
และในทุกๆอย่างที่เราร่วมสร้างกันมาขอบคุณทุกๆคนที่ได้ร่วมสร้างกันพาขอบคุณทุกๆคนที่เคยศรัทธาในดูไว้ขอบคุณดูไว้ที่ได้เริ่มสร้างเรามาจากไม่มีชื่อกลายเป็น top ติดเทรนด์ความจริงมันได้ปรากฏแล้วแบบไม่ต้องบิดเบนอาจจะมีบางทีที่ตัวคุณนั้นหมดไฟแต่ก็มีคนดูที่ไม่เคยหมดใจขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามแชมป์แรกอีสปอร์ตนั้นมันยังคงติดอยู่ภาพแชมป์ความสุขนั้นมันยังคงติดมารอยยิ้มทุกคนนั้นมันยังวนติดตา
เนต้า
ภาพไม่อยู่ในหัวเลยว่ะ
อย่าไปคิดเยอะแค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปต่อให้โลกจะเปลี่ยนทิศหรือว่าชีวิตจะเป็นไง
แต่ละฉาก
แต่ก็มีหนึ่งสิ่งที่พวกเรานั้นต้องอย่าลืม
นอนเพื่อ
DW สูตรเขาจะคงอยู่ตลอดไป
อ๋อนี่ตีตำรวจ เคสเหลืองอันนี้ เฮ้ยอะไรมัดไอ้มัดปะเนี่ย ไอ้มัดยืนเตะตำรวจอยู่น่ะ <laughs> อ๋อนี่ฉากพี่ดำ เชี่ย เชี่ยจบแล้วเหรอ
เชี่ยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่ะ
เย็ด อะไรวะเนี่ย Do I never give up เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทัน
เชี่ย
เอ้าดูใหม่ไม่ได้เหรอ
ภาพไม่อยู่ภาพไม่อยู่ในหัวทุกฉากกันด้วย
นี่ไง Thank you do I for everything เกียร์โทนี่สกอตอ๋อนี่ก็ชื่อใช่ไหม ชื่อคนในในดูไว้ อ๋อนี่ไงชื่อผมวิส้มคอนเนอร์โอเลี้ยง เชี่ย เรามานั่งดู react แต่ละฉากปะเอาใหม่ดูดูดูแต่ละฉากใหม่ปะ เมื่อกี้เราฟังเพลงไง แต่บางอันผมก็ไม่ไม่ get นะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ดู story ตอนนั้น
หนาวเหรอ
แต่ฉากนี้เท่อยู่นะที่แบบเดินแล้วก็แบบ คือแบบว่าตั้งใจทำอ่ะตั้งใจทำว่าแบบว่าอยู่ในอุโมงค์เนี่ยแล้วเห็นว่าตอนตอนจบฉากก็คือแบบว่ามีคนอยู่ที่แบบว่าขอบปลายอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แบบเท่ที่แบบค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนทีละคนเงี้ย
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราแต่คำว่าแก๊งมันยังต้องเดินต่อไปดูไว้ respect แด่กับพวกคนที่เริ่มมา
อันนี้ฉากที่ปีเตอร์เปิดคนที่ ไม่รู้คนนี้เขาเขาอยู่บีจีหรืออยู่อะไรแล้วคนเนี้ย
และก็กับผู้คนที่ออกไปแต่ว่ารู้อะไรไหมว่าฟืนเก่ามันสามารถจะก่อไฟส่งทอดไม่ต่อให้เราสู้กันต่อไป
อันนี้ผมจำได้อยู่ ปีเตอร์ที่ปีเตอร์วิ่งไปแทง
โลกยังหมุนวน ต้นไม้ยังผลัดใบมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ต้องมีภพและจากไป ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยแบกชื่อไว้ที่แผ่นหลัง ที่ยอมอดทนสู้จนไม่กลัวตายยินดีที่ครั
อันนี้ตีกับ เอ็นทีอาร์ ใช่ที่แบบว่าไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ใช่ฉากที่แบบว่าปลุกหมาบ้าบางแซมเปล่าวะใช่ปะ
้งหนึ่งเคยร่วม
ใช่ปะอันนี้ตีกับ เอ็น ที อาร์ ถูกไหม
แบกฝัน แต่ที่ยังอยู่มันก็คือชื่ออยู่ที่ตัวนาย ไฟที่มึงจุดจะไม่มอดจะไม่วาย อะไรที่ไม่ชัวร์จะไม่เสี่ยงจะไม่ทาย แต่มีสิ่งหนึ่งกูจะทำให้มันถูกถึงแม้ตัวมึงไม่อยู่แต่ว่าแก๊งจะไม่เรียกรวมดูไว้มากอดคอล้อมวงหนึ่งเดียวใจเดียวพวกกูไม่ร้อนรนชะตาชีวิตจะดับหรืออยู่ท่ามกลางวงล้อมจงเตรียมใจจงพร้อมตะกี้ดูภาษากูพร้อมสู้พร้อมชนนี่แหละคือแก๊งกู DW ก็นี่แหละคือแก๊งกูสวมสูทขาวก็นี่แหละคือแก๊งกูศักดิ์ศรีมาของมึงอย่าเอามาเทียบกับแก๊งกูตีแม่งให้ตายกดแม่งให้ไม่พร้อมกระทืบแม่งให้จมอุ้มแม่งให้เออเพราะว่าของแม่งให้หายอย่างพวกมึงก็อย่าบอกว่าพวกกูไม่ใช่คน
เออ ปลูกแบบว่าบางแซมอ่ะ จำได้แม่นเลยเนี่ย นี่น้องเพชร อ๋อแลนฟ้าที่แลนฟ้าอันนี้ เย้หลับยิงสวย กลุ่มใหญ่แลนฟ้าอ่าอ่าอ่า นี่น้องโก้
พวกกูเฮียกันถูกคนกูไม่ใช่โจรกลับใจทำให้พวกมึงถูกหล่นซะยิ่งก็โดนกับไฟสติกระทืบลงแต่พวกมึงสมหลับไปก็นี่แหละก็หนึ่งเหตุผลที่พวกกูชนหลักชัย
อ๋ออันนี้พี่ชาลี อ่าโอเคโอเค ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแต่ get ละ get ละ มานั่งดูอีกรอบ อันนี้สมิธ อันนี้ตีกับใครอ่ะสมิธสมิธเข้ามามาช่วยเหรอหรืออะไรทำไมถึงทำฉากแบบเนี้ยอันนี้ผมไม่ได้ดู อ๋อตีกับโอเวอร์
บนทางที่มันสูงชันคำพูดมากมายที่มันยังลายล้อมดูไว้มันจะไม่สูญพันธุ์ถ้าพวกเรารวมกายและก็ใจพร้อมกัดฟันต่อสู้กันมาตั้งหลายปีหกล้มคลุกคลานกันมาตั้งหลายทีขอบคุณทุกคนและทุกลมหายใจขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยหายไปและในทุกๆอย่างที่เราลองสร้างกันมาขอบคุณทุกๆคนที่ได้ร่วมสร้างกันพาขอบคุณทุกๆคนที่เคยศรัทธาในดูไว้ขอบคุณดูไว้ที่ได้เริ่มสร้างเรามาจากไม่มีชื่อกลายเป็น
อันนี้เมียวร้องเพลง อ่าอันอันนี้น่าจะชัดสุดละสำหรับเมียวอะ อ่าอ่ากระดาษด้านสุดท้ายอ่ะของพี่คุณใช่ปะ เนต้า
top ติดเทรนด์ความจริงมันได้ปรากฏแล้วแบบไม่ต้องบิดเบนอาจจะมีบางทีที่ตัวคุณนั้นหมดไฟแต่ก็มีคนดูที่ไม่เคยหมดใจขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามแชมป์แรกอีสปอร์ตแต่มันยังคงติดอยู่ฮอตแชมป์ความสุขแต่มันยังคงติดมารอยยิ้ม
ไอ้ดุก อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ดุกโดนขโมยทียี่สิบหรอ หรืออะไรอ่ะอันเนี้ย
ทุกคนนั้นมันยังวนติด
คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ตาอย่าไปคิดเยอะแค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปต่อให้ลม
ดุกดุยโดนแกล้งรถหายดุกทำรถลบ
เปลี่ยนทิศหรือว่าชีวิตจะเป็น
รถลบคอนเทนต์ ช็อตอุ้มรถรถลบอ๋อ
แต่ก็มีหนึ่งสิ่ง
อ๋อไอตรงบ้านชีเปลือยปะเหมือนผมเคยเห็นตรงบ้านชีเปลือยเปล่าวะ ที่ดุกมันลงรถรถรถลบอะ หลายรอบเลยแหละเยอะอ๋อ
กูและต้องอย่าลืม ดี ดับเบิลยูสูตรเขาจะคงอยู่ตลอดไป
<laughs> อันนี้ชิป นี่หัวเฉลือง อันนี้พี่ดำฉากนี้มันจำได้อยู่ มาเตะตำรวจทำไมเออไอ้มาซ้อมตำรวจอยู่ตรงด้านหลังเมื่อกี้เคสเหลืองอะ เชี่ย เสียงคอโคตรแบบขนลุกเลยวะ เนี่ยฉากเนี้ยอย่างเท่ดูดิ พี่เปรม พี่เปรมโก้ ต้าเนี่ยคนที่ผมเห็นดุก เทส ชาลีพี่ดำ เนี่ยเห็นปะเหมือนตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้เว้ยคือแบบว่าเหมือนแบบว่า เหมือนเตรียมเนื้อเรื่องมาอยู่แล้วใน เอ็ม วี ว่าแบบว่าให้เดินในอุโมงค์แล้วค่อยหายทีละคนแล้วทุกคนก็คือแบบว่า
พี่พี่รบกวนนิดนึงพี่
ไปรออยู่ที่ปลายอุโมงค์อะไรเงี้ย
พี่พี่พี่ฝากไปเล่นกันแดงให้หน่อยปะ
มันจะไปด้วยเปล่าฮะ มันไปด้วยอะไรอ่ะมันไม่ไป มันเพิ่งมาเว้ยจะให้มัดไปอะไรอ่ะเฮ้ยเอ้า
ฝากไว้เอ้ยพี่นี่ไปแล้ว นักคน
คืออะไรนี่
ฝากด้วยฝากด้วย พี่น่าจะลืมเตือนลืมเตือนพี่ด้วยพี่สวัสดีครับพี่
ไอ้มันเพิ่งมาเว้ย มันจะให้มัดไปอะไรล่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับเดี๋ยวสวัสดีครับออน
เชี่ย เมนหัวมัดเดี๋ยวหัวมันเหลืองๆซ้อมตำรวจอยู่น่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมมันมีหลายจุดจังวะ
ได้
พี่เจ็ดจุดอ่ะได้เอส
ต้องกดครับพี่
point พี่
อีเวนต์อีเวนต์พอยครับพี่
ได้อะไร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 
ไอ้มาซ้อมตำรวจอยู่น่ะ
มันสุ่มพี่สุ่ม
มันสุ่มได้สุ่มได้หนึ่งเองพี่ถ้าถ้าถ้าได้อะแต่สมมติไม่
เออให้มัดอยู่ก่อนเว้ย
หมายถึงว่าก็กดได้แค่เจ็ดจุดแล้วก็หมดแล้วหมดเลยใช่ปะรอบเดียว
ได้หรอก
เชี่ย
ใช่จุดหนึ่งมีสองสองอัน
ใช่ครับต่อรี
อะไรวะ
ให้ให้กดพี่
จะให้มัดไปซะแหละ
หนึ่งมีสองอันให้กด
ก็คือพี่จะมีสิบสี่อันเต็มที่ได้พี่ได้ event point สิบสี่อันอะ
งง อันนี้งงแล้วพวกไหนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพี่ได้สิบสี่อัน
ใช่พี่
เห็นว่าชอบไง
ไม่อยากเสียเวลา